ระหว่างทางมาดามติ้งเจอกวางนะคะคุณผู้ชม สวยงามมาก เขามันสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมาดามติ้งนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฮันเตอร์อยู่บนรถ ฮันเตอร์รออยู่บนรถ
มาดามติ้งออกมาจากน้ำตกแล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางเข้าไปยังตัวเมือง Jasper นะคะ ใช้เวลาเดินทาง 5 ชั่วโมงได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
เขาสวย
ยังไม่ถึง Jasper เลย เพราะว่ามาดามติ้งแวะเก็บภาพตรงโน้นตรงนี้ ตลอดเส้นทางเลยค่ะ ระหว่างทางมาดามติ้งก็เจอกวางนะคะคุณผู้ชม เป็นกวางตัวผู้ค่ะ เขาสวยงามมากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็จอดรถถ่ายรูปกันเป็นการใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม
โอเคนะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งจะเดินทางต่อค่ะ Good morning Good morning ค่ะคุณผู้ชม เช้านี้มาดามติ้งอยู่ที่ Jasper แล้วนะคะ บรรยากาศเช้านี้ตอน8 โมงเช้าค่ะ ดูสิคะท้องฟ้า เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะคุณผู้ชม อากาศเย็นค่ะเช้านี้ มาดามติ้งพาคุณผู้ชมมาชมวิวสวยๆของเมือง Jasper นะคะ หลังฝนตกนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลมอยู่นะคะ แต่ลมไม่แรงเป็นปล่อยๆลมค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะเมฆลอยต่ำมีขบวนรถไฟ ขนสินค้าส่งไปยังที่คาลการีแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้จะกลับไปคาลการีนะคะคุณผู้ชม ก็ให้คุณผู้ชมมาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ ติดตามชมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ฝนตกลงปรอยๆนะคะคุณผู้ชม เมฆก็ลอยต่ำมากเลยนะคะ ดูสิคะสวยงามบรรยากาศ ที่เมือง Jasper ของเช้าวันนี้นะคะ มาดามติ้งมาถึง Jasper เมื่อคืนนี้ก็ นอนพักผ่อนที่โรงแรม เลือก ตรงที่บริเวณ ชมวิวสวยๆนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ขบวนรถ ส่งเสบียงสินค้านะคะ ไปยังเมืองแคลการี จากนั้นก็ คงมุ่งหน้าต่อไปยังเมืองแวนคูเวอร์นะคะ เมืองแวนคูเวอร์อยู่ทางทิศตะวันตกของแคนาดานะคะคุณผู้ชม ห่างจากแคลการีก็ ประมาณ 11-12 ชั่วโมงนะคะ ถ้าขับรถส่วนตัวค่ะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จนะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งก็จะเดินทางไปเที่ยวที่ Maligne Lake ต่อนะคะ คุณผู้ชมก็ติดตามกับมาดามติ้งไปนะคะ มีอะไรสวยๆ งามๆ ให้คุณผู้ชมได้รับชมตลอดเส้นทางเลยค่ะ
แดดออกแล้วค่ะ
ติดตามมาดามติ้งไปนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้อากาศดีแล้วค่ะ มาดามติ้งขอ โพสท่าสวยๆนะคะ
เราเริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ สองข้างทางก็จะเป็น ดงสนนะคะ ตามภูเขาจะมีต้นสน คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ ทำไมต้นสนมัน ยืนต้นตายคะคุณผู้ชม มันเป็นโรคอะไรไม่รู้นะคะ บางที่บางแห่งก็ โดนไฟไหม้นะคะคุณผู้ชม เป็นไฟป่ามาค่ะ ช่วงซัมเมอร์ทุกปีจะมีไฟป่านะคะ วิวสองข้างทางค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งก็ แวะลง เหยียดแข้งเหยียดขาหน่อยนะ เดินทางมาไกลแล้วค่ะ
เดินทางต่อนะคะ เราเดินทางต่อค่ะ แวะตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดินทางต่อค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปยัง Maligne Lake ต่อนะคะ Maligne Lake อยู่ สุดแดนของ Jasper เลยนะคะ
เสียดายฝนตกนะคะคุณผู้ชม วันนี้มาฝนตกค่ะ วิวสวยมากๆเลย
เป็นดินแดนสุด ทางใต้ของ Jasper ค่ะ ก็จะมี Maligne Lake
สวยไหมคะคุณผู้ชมเสียดายเนาะ น่าจะได้ดูตอนที่แดดสว่างสว่างน้ำเป็นสีเขียวมรกตค่ะ ถ้าอยากดูแบบนั้นต้องมาเดือนกรกฎาค่ะคุณผู้ชม Lake ที่มาดามติ้งกำลังจะไปนี่จะเป็น lake ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ เป็น lake สุดท้าย สุดเมือง Jasper นะคะ lake ที่จะไปนี่คือ Maligne Lake Jasper ก็มาบ่อยค่ะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเที่ยวอยู่แต่ในตัวเมือง
ถึงแล้วค่ะ Maligne Lake เรามาถึงแล้วค่ะ ฝนก็ลงปรอยๆอยู่นะคะคุณผู้ชม
ขาย almost
ฟ้ามืดครึ้ม แต่ไม่ถึงกับตกแรงค่ะ เพราะปรอยๆนี่ค่ะ ดูฮันเตอร์สิคะ
เดี๋ยวมันออกมาจากน้ำหั่น
อยากจะเล่นอย่างเดียว เห็นน้ำไม่ได้เลยค่ะ จะลงไปเล่นน้ำ
เมื่อกี้นี้ฝนตกฟ้ามืดใช่ไหมคะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มีแดดแล้วค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ หลังฝนหยุดตกแล้ว ฝนหยุดตกแล้วค่ะ ชมบรรยากาศกับมาดามติ้ง สวยมากๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม ตอนนี้ฝนหยุดละ ดูวิวด้านโน้นค่ะ เดินชมกันค่ะคุณผู้ชม ดามติ้งพาชมไปเรื่อยๆ ราคาเท่าไหร่ 1 กิโลนะ ความยาวของ ไอ้นี่นี่ ไม่ไกลนี่ แค่1 กิโลเอง ไปสุดตรงนั้นมั้ง Maligne Lake ไปสุดแค่ตรงนั้นนะ มันแค่ระยะทางแค่1 กิโลเมตรเองนะคะ ความยาวของ lake นี้แค่1 กิโลเมตร เห็นไหม เขาทำให้ดูนี่ แค่1 กิโลเมตร ลักษณะของ lake อันนี้เขาทำเป็นอะไรล่ะ พื้นที่จำลองนะคะ พื้นที่จำลองของ lake นี้ ความยาวแค่1 กิโลเมตร ให้คุณผู้ชมดู ก็คงสุดแค่ตรงภูเขานะ สุดตรงภูเขานะ เรือก็คงไปถึงแค่ตรงนั้น
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือเรือนำเที่ยวใน Maligne Lake นะคะคุณผู้ชม
ทุกคน ผู้โดยสาร รอขึ้นเรือค่ะ มาดามติ้งอิจฉาเอาหมามาด้วยไปไม่ได้ สามีไม่อยากให้หมาอยู่บนรถคนเดียว รอเรือ บนรถ เลยอดนั่งเรือ
คุณผู้ชมคะ คลิปนี้คงพอแค่นี้นะคะ ติดตามมาดามติ้งในคลิปต่อไปนะคะ ยังไม่จบนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะ ว่าพรุ่งนี้มาดามติ้งจะได้นั่งเรือไหมคะ เราจะกลับไปปรึกษากันใหม่เผื่อได้กลับมานั่งเรืออีกพรุ่งนี้ค่ะ